ช่วงย้อนตำนานความอร่อย โดยก๊าซหุงต้มปตท
ในช่วงของย้อนตำนานความอร่อยวันนี้นะคะก๊าซหุงต้มปตทยังพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณวรจักรค่ะ ตรงนี้อยู่ด้านหน้าของตลาดวรจักรพอดิบพอดีเลยนะคะ ข้างในซอยเข้าไปน่าจะประมาณสัก สามสิบ เมตร มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันว่าวันนี้ก๊าซหุงต้มปตทในช่วงของย้อนตำนานความอร่อยจะแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนะคะคุณผู้ชมเข้ามาเลยค่ะ ค่ะถึงแล้วนะคะคุณผู้ชมคะนี่ละค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวแคะเจ๊จูนะคะ ที่เราอยากจะแนะนำในวันนี้รสชาติไม่ต้องพูดถึงค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมด้วยกันค่ะค่ะคราวนี้ก็ถึงเวลาที่จะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊จูนะคะ คุณฮุงค่ะ สวัสดีค่ะตำนานนี้มีมากี่ปีแล้วคะ
หกสิบ กว่าปีแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นอากง
โอ้ยหกสิบ เป็นสูตรดั้งเดิม
ค่ะ ยังเป็นสูตรดั้งเดิมทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ของทุกอย่างทำเองทั้งหมดเลยค่ะ
อืม มีไหมคะที่แบบเป็นลูกค้าเก่าแก่ที่เห็นตั้งแต่หนุ่มจนแบบว่าวัยล่วงเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ มีกินตั้งแต่เด็กจนทุกวันนี้ แบบมีครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย กันไปอย่างงี้เลยอะค่ะ
นะคะเสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวแคะมันคืออะไรคะ
ค่ะ มันอยู่ที่ว่าเครื่องลูกชิ้นเนี่ยมันจะหลากหลายมาก ก๋วยเตี๋ยวแคะเนี่ยสำคัญเลยจะต้องมีก๋วยเตี๋ยว ไอ้เต้าหู้ไส้หมูเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็น จะมีลูกชิ้นหมูที่เป็นสูตรโบราณแบบนี้ ไม่ใช่เนื้อเกลี้ยง ๆ เหมือนหน้าตาคล้ายลูกชิ้นปลา แล้วใส่เนื้อคอหมูลงไปด้วย
โอ้ย
มันก็จะแบบมีกรึบ
นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีของทานเล่น
ๆ ก็จะมีกุ้งมังกรอันนี้นะคะ กับแหกึ้น
แหกกึ้น
สอง ค่ะ
เอ๊เส้นอะไรอร่อยที่สุดคะเนี่ย
อ่า ก๋วยเตี๋ยวแคะเนี่ยจะต้องทานเส้นหมี่นะคะ
เส้นหมี่แห้งหรือเส้นหมี่น้ำคะ
เส้นหมี่น้ำค่ะ
เส้นหมี่น้ำอืม
ใช่ค่ะ น้ำซุปที่นี่ก็อร่อยมาก ใช้กระดูกหมูเยอะมาก ไม่ได้ใช้ชูรสเลยค่ะ ก็จะหอมแล้วก็มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของที่ร้านเองด้วยค่ะ
หน้าตาน่าทานอย่างนี้เองค่ะจึงมีผู้คนแวะเวียนมาตลอดระยะเวลาอันยาวนานเดี๋ยวถามดีกว่าถ้าหากว่าใครอยากจะมาเนี่ยมาที่ร้านนี้มายังไงคะ
ถ้ามาจากแยกวรจักรผ่านโรงพยาบาลกลางมาแล้วก็เลี้ยวขวาประมาณ ร้อย เมตร ก็จะเจอหน้าตลาดวรจักรค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ ห้าสิบ เมตร ก็จะถึงร้านแล้วค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคุณพุงนะคะเจ้าของตำนานความอร่อยของเรานะคะก๋วยเตี๋ยวเจ๊จูและขอขอบคุณก๊าซหุงต้มปตทค่ะที่แนะนำร้านอร่อยๆให้กับเราค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยก๊าซหุงต้มปตทคุณภาพเต็มทุกถัง พลังที่เป็นหนึ่ง